ก่อนที่ทุกคนจะคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็น ด้านลบใดๆนะคะ อยากให้คุณได้ดูสิ่งนี้ก่อนนะคะ อาจจะเสียเวลาการดูคลิปนิดนึง แต่ คิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของชาว ราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคมนี้นะคะ การนับราศีก็แบบตะวันตก ดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูคนโสดนะคะ คนโสดธนูจะเป็นยังไงบ้าง ความรักความสัมพันธ์ คนโสด สี่เหรียญ สามถ้วย เป็นฟีลของการ ลึกลักลึกลักนิดนึงว่าจะบอกชอบเขาดีไหม นะคะ ค่อนข้างเด่นสำหรับคนที่รู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งแต่คุณไม่กล้าบอกความรู้สึกของคุณออกไป เนี่ย เก็บ ซ่อนเอาไว้เนี่ย เก็บเอาไว้กับตัวเองนะคะ ไม่กล้าบอกเขาใจนึงก็ ลังเลเราจะ ยังไงกับเขาดี จะพูดหรือยังไงดี แต่ในจุดเนี้ยคุณเหมือนกับว่า จริงๆมันก็ไม่ได้กับแย่ขนาดนั้นหรอก แค่แบบ มันอึดอัดในบางครั้งเท่านั้นเองที่เรา ไม่ได้ รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเราจริงๆ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ แต่มันก็มีความสุขเหมือนกันนะ กว่าจะดีลลิ่งกับชาวธาตุดินนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์มังกรพฤษภกันนะคะ ทีนี้เรามาดูคนคนนั้นนะ ว่าเขารู้สึกยังไง อ้าว ไม่ใช่สิ เขาสถานการณ์เป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ของเขาล่ะ สองไม้เท้า Knight of Pentacles Hermit Judgment น่าจะเป็นชาวแบบว่าเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน โอเค เลื่อนกล้องนะคะ เขาอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือคุยกับคุณเนี่ยผ่านทาง โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆก็ตามนะ เขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือ มีคนรู้จักเยอะนะ คนคนนี้ เขาเองก็ สถานการณ์เนี่ยมองว่า เหมือนเขาก็รู้เหมือนกันนะว่าคุณรู้สึกดีๆกับเขา เขาไม่รู้หรอกว่าคุณรักเขาหรือเปล่า แต่เขาเหมือนกับรู้ว่าโอเคคุณก็รู้สึกดีๆกับเขาอะในระดับหนึ่งนะคะ แต่ตัวเขาค่อนข้างที่จะมีกำแพง เป็นกำแพงที่ ไม่ได้เป็นกำแพงที่แบบเลวร้ายนะ เป็นลักษณะของ เขาจะมีคนเป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูงนะคะ โลกส่วนตัวสูง ยังปิดใจอยู่ ยังรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้มันก็โอเคแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องกลัว ว่าเราจะต้องเลิกกันต่างๆ หรืออะไรที่มันแบบเลวร้ายจาก ประสบการณ์เขาหรืออะไรหลายๆอย่างก็ตาม เหมือนเขาอยากจะเรียนรู้และรู้จักคุณไปเรื่อยๆมากกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึก ลึกๆของเขานะว่าเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณ Nine of Cups Lovers ว้าว 9ถ้วย 5ดาบ 4เหรียญ เขานี่ไง มันก็ชัดของในตัวมันแล้ว เขารู้สึกดีกับคุณ แต่อย่างที่บอกว่ากำแพงตรงนั้นเนี่ย คือโลกส่วนตัว หรืออะไรที่เขายึดติดอยู่ เป็นพื้นที่ของเขา เป็นโลกของเขาที่กลัวว่าเขาจะสูญเสียอิสระหรือ ความโสดของเขาไปนะคะ บวกกับว่าอย่างที่บอกว่าเขากลัวว่าวันหนึ่งเราจะต้องเลิกกัน หรือ อะไรก็ตามที่แบบถ้าสมมุติเราคบกันหรือยังไงเนี่ย เขาไม่อยากให้มีการแยกย้ายอะนึกออกไหม ดังนั้นเขาก็เลยหันหลัง ทำเป็นประมาณว่ารู้สึกดีก็เก็บมันไว้อย่างนั้น เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวถ้ามันใช่ วันหนึ่งมันใช่ มันก็จะไปแบบ โฟลว์ของมันเองอะนะคะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกยังไง อ้าว โอ้โห อัศวินทั้งสองเลยนะคะ โอเค อัศวินเหรียญนะคะ Strength Empress นะคะ 8 เหรียญ ฝั่งคุณก็ค่อนข้างที่จะ เป็นฝ่ายให้ เป็นฝ่ายทุ่มเท มากกว่าหน่อยๆนะคะ เนื่องจากว่า คือในความสัมพันธ์เนี้ย คุณ จะเป็นฝ่ายลงมือกระทำให้ซะมากกว่าฝั่งเขา เนื่องจากไพ่ Strength ไพ่ Empress แล้วก็ 8 เหรียญตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นฝ่ายทักก่อน คุยก่อน เป็นฝ่ายเทคแคร์หรือดูแล เขาจะเป็นฝ่ายรับมากกว่า แต่ทั้งหมดนั้นน่ะ มันยังมีเส้นบางๆกั้นอยู่ ของการระดับของการคุย มากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟนนะคะ แต่ก็ไม่ใช่สถานะที่ไม่ชัดเจนเหมือนกัน เป็นความรู้สึกดีๆทั้งคู่ แต่ว่าใน ระดับความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันก็ยังเป็นอะไรที่ต่างคนต่างรู้สึกดี แต่อีกคนยังไม่พร้อม ที่จะไปต่อ แต่คุณนะค่อนข้างพร้อมแหละ เนี่ยคุณอยากจะไปต่อกับเขาละ ทำยังไงก็ได้ที่อยากที่จะไปต่อกับเขาให้ได้ ต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ เป็นยังไง 4 ดาบค่ะ 5 เหรียญ ช่วงนี้อาจจะเงียบสักนิดนึง ไพ่เดท King of Wands 3 ดาบ ต้องระวังละ เดี๋ยวมันจะมีสถานการณ์บางอย่าง ที่เงียบแล้วต่างคนต่าง คิดไปคนละแบบ มันไม่เชิงคิดไปคนละแบบหรอก แต่ว่า มันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายเข้าหา ถามไถ่ เพราะอีกคนนึงเนี่ย ค่อนข้างที่จะโปรเทคตัวเอง โปรเทคหัวใจตัวเองนิดนึง นะคะ แล้วมองว่า ต่อไปอ่ะนะ อันนี้คือ สภาพการนะคะ โดยรวม ช่วงนี้ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะเป็นไพ่เดท 3 ดาบ อาจจะไม่ได้ไปต่อ เนื่องจากว่า ความต้องการอีกคนนึง รู้สึกดี แต่ กลัวในลักษณะที่จะเข้ามาในชีวิตมากเกินไป หรือเข้ามาในวงกลมของเขาอะ พื้นที่ของเขามากไป ดังนั้นช่วงนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่นิ่งหรือเงียบสักหน่อยนะคะ จน มีโอกาสสูงที่อาจจะได้ จบนะคะ จบความสัมพันธ์ตรงนี้ Magician จบความสัมพันธ์การคุยกับคนคนนี้ค่ะ เก็บไว้ได้แค่ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันเท่านั้นเอง นะคะ โอเค ยังไงนะคะ ไพ่มันก็สามารถที่จะ สลับสถานการณ์ได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขา ไพ่ความรัก This could be the one Let your friend help you นะคะ Love yourself first ให้คุณรักตัวเองก่อน ถึงแม้ว่าคนนี้จะเป็นคนที่ใช่ในลักษณะความคิดและความรู้สึกของคุณก็ตามนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายให้ ให้ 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 ให้อย่างเดียวจนคุณลืมให้ตัวเองบางทีมันขาดเสน่ห์ มันทำให้ตัวคุณขาดเสน่ห์ มันไม่มีแรงดึงดูด มันไม่มีการดึงดูดใจจากเขา ดังนั้นเขารู้สึกว่า โดยสถานการณ์และความคิดของเขามันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นสีดา คือการนิ่ง และยิ่งคุณเข้าหา เข้าหา คือเข้าหาได้นะ แต่บางทีอะเราให้ ให้ ให้ ให้เยอะเกินจน อีกคนนึงมันจะเหมือนจะเห็นค่า แต่บางคนเขาจะแบบ มันไม่ตื่นเต้นอ่ะมันไม่ตื่นเต้นมันไม่มีแรงดึงดูดอะประมาณนั้นไม่งั้นไพ่ใบนี้ไม่ขึ้นนะคะ Let your friend help you อาจจะไปในลักษณะของเพื่อนที่มีสเปซให้เขามีสเปซให้ตัวเอง อย่าแบบเยอะเกินในช่วงนี้ก็จะน่าจะปลอดภัยมากกว่าเนาะโอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะ คนมีคู่นะคะ 1ไม้เท้า Hierophant นะคะ 6ไม้เท้าค่ะ 4ไม้เท้า 7ไม้เท้านะคะ ไพ่เสียแค่ไพ่เดียว แต่มันก็ไม่ได้เชิงเสียสักขนาดนั้นหรอก มันแค่ติดขัดนิดหน่อยเท่านั้นเอง ในความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่นะคะ สถานการณ์ในฝั่งของคุณมันจะเป็นเรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นเรื่องงาน หรือข่าวดีบางอย่างที่เข้ามาเป็นข่าวดีที่คุณรอคอยมานานและ หรือข่าวดีที่คุณจะได้ commitment กับคนคนนี้แล้วคุณก็จะได้ commitment หรือจะได้พัฒนาความสัมพันธ์จากที่คบอยู่มันก็จะดีขึ้น มันจะมีความมั่นคงมากขึ้นในความสัมพันธ์ ใครที่รอการจดทะเบียนหรือแต่งงานนะคะ เรื่องราวของการจดทะเบียน ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะเนี่ย แต่แค่ติดขัดเท่านั้นเองนะคะ ติดขัดแต่มองว่าฝ่าฟันไปได้นะ แล้วฝั่งเขาเราเป็นยังไง สองถ้วย Queen of Cups นะคะ The Star ค่ะ Queen of Swords Queen of Pentacles นะคะ เป็นเรื่องราวของเขาอาจจะต้องประสานงานหรือพบปะหรือเขาเรียกอะไรอะเจอคนเยอะนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ แต่ความสัมพันธ์ก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ ขอแค่ว่าคุณเข้าใจเขา เขาเข้าใจคุณ คุณเข้าใจเขา มีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ แก่กันและกันต่อกันและกัน ต่อไปเรามาดูความรู้สึก แต่ไพ่ฝั่งคุณขึ้นมาค่อนข้างดีนะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ไพ่มันก็สลับกันได้นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไง 9ไม้เท้า Queen of Wands 8ดาบ ไพ่เดท ระวัง นิดนึง บางทีอ่ะ อย่างที่บอกว่าเขาต้องการให้เราเข้าใจเขา เขาเข้าใจเราใช่ไหม คือการเข้าใจและกับปรับตัวเข้าด้วยกัน ไพ่ความรู้สึกของเขาว่า มันมีไพ่ไม้เท้าที่เป็นเรื่องงาน เรื่องของงาน เรื่องของบอส เจ้านาย บางคนมีเจ้านาย อาจจะ วุ่นวายนิดนึง จนไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้หรือ บอกเลยนะคะ เขาไม่ค่อยโอเค เวลาที่เราทะเลาะกัน ทะเลาะกันทีไรเหมือนจะจบกันทุกทีเลยอะ เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยเขาเองก็อยากให้มันมั่นคงนะ แต่ถ้าเราสองคนเนี่ยเข้าใจในจุดเนี้ย แล้วปรับได้จริงๆ มันก็จะดีมากๆเลย เพราะหลายๆครั้งที่มีปัญหาทะเลาะกันมันเสี่ยงการจบจริงๆเลยอะ ทะเลาะแล้วเงียบ ทะเลาะแล้วไม่พูดต่างๆนะคะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา Devil Ace of Pentacles 2 ดาบ 5 ถ้วย 3 ดาบ ความรู้สึกในฝั่งของคุณ มันเป็นลักษณะของความไม่ไว้ใจ มีความคิด หรืออาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆ ที่เคยเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับบุคคลที่3 แล้วมันก็เคลียร์กันได้แล้ว แต่ในใจอะยังฝังแผลเอาไว้อยู่ ยังฝังใจ ยังไม่ลืม แล้วก็ยังโฟกัส แต่เรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ทั้งที่ความรักมัน ตรงเนี้ยมันแก้ไขได้แล้ว มันจะพัฒนา มันจะดีขึ้นแล้วเชียวนะคะ ถ้าเราตัด หรือเคลียร์ energy ตรงนี้ออกไปได้ มันก็จะดีมากๆนะ แต่ตอนนี้มันเป็นความสับสน 1 คือความสับสน 2 คืออะไรที่เราผูกมัดอยู่กับอดีต ที่เรายังไม่ลืม ที่ยังไม่ให้อภัยเขา หรือไม่ได้ให้อภัยตัวเราเองเนี่ยแหละนะคะ ที่มันเป็นปัญหาอยู่ในเรื่องของความรู้สึก จะเป็นยังไงต่อไป Ace of Swords 10 เหรียญ Ace of Wands 2 ไม้เท้า 3 ถ้วยนะคะ ปัญหา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะมีเกณฑ์ ที่จะเคลียร์กันได้ จะได้มีการพูดคุย ปรับจูน ความเข้าใจ ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงมากขึ้น นะคะ ได้มีการเริ่มต้น สิ่งที่รอคอยหรืออาจจะมีเวลาที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นด้วยนะคะ 3 ถ้วยไม่ได้แย่เสมอไปหรอก จริงๆแล้วอะ แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าที่ผ่านมามีปัญหาปัจจุบันดีกันแล้ว เราก็ต้องให้อภัยกับสิ่งที่ผ่านมาไม่งั้น เราไปโฟกัสกับเรื่องเก่าๆ มันก็จะเป็นบาดแผลแล้วทำให้เรากับเขาเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมอะ ต่อให้มันเหมือนจะเหมือนเดิม แต่มันก็เป็นอะไรที่ค้างคาใจอีก แล้วเวลามีปัญหา ก็จะมีเรื่องเก่าๆนี่แหละค่ะ แล้วมันก็จะสะสมสะสมไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเป็นเหมือนยาพิษในใจเรา Love yourself first นะคะ Worth waiting for ค่ะ Reconciliation นะคะ ถ้าคุณกับคนรักของคุณทะเลาะกันเหมือนจะเลิกกัน หรือ เหมือนกับว่าเลิกกันแล้วก็จะได้ดีกันนะคะ อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้น นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณรออ่ะ อย่างที่ไพ่สถานการณ์ของคุณขึ้นมา 6 ไม้เท้าเนี่ยค่ะ มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยแล้วแหละ ที่ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้น แต่อย่างที่บอกนะคะ นอกจากคุณจะ respect ตัวคุณเองแล้วคุณก็ต้อง respect หรือให้เกียรติ มันคือการให้เกียรติคนรัก ของเราด้วยนะคะ นั่นเอง โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไง Temperance Hierophant 2 ดาบ King of Swords The Sun คุณอาจจะดีลลิ่งกับชาวธาตุ ลมนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ กุม เมถุน ตุลนะคะ สถานการณ์ของคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในฝั่งของคุณเองนั้น นะคะ มันคือการที่จะตัดสินใจ ที่จะชัดเจน ตัดสินใจที่จะชัดเจนหรือมีความพร้อมที่จะชัดเจน นั่นเอง แต่หลายๆส่วนเกี่ยวกับคุณและเขาเนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไป ดังนั้นการที่คุณพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเขา นะคะ มันคือการปรับตัว กับหลายส่วนที่เราและเขามีความต่าง หรืออาจจะอยู่คนละที่กันก็ได้นะคะ ความพร้อมคุณ 80% ทีนี้มาดูความพร้อมเขาบ้าง สถานการณ์ของเขานะคะ 2 เหรียญค่ะ เขายังไม่ชัวร์เลย เขายังอยากได้เวลาต่อ นะคะ มีคนใหม่เข้ามาด้วย มีคนใหม่เข้ามา แล้วใจคนใหม่คนนี้ทำให้เขาอ่อนไหว มีความรู้สึกหวั่นไหวดังนั้น มันก็เลยเป็นฟีลของ2เหรียญไง คือการลังเลโลเล เขาเป็นคนไม่เชิงว่าลังเลโลเลนะ แต่แบบ พูดได้ไหมอ่ะ เหมือนแบบ เป็นคนใจโลเลประมาณนั้นอ่ะ มันหวั่นไหวกับคนใหม่อ่ะ มันก็เลยทำให้เขา มีเส้นที่ขีด แล้วก็มีกำแพง ในความพร้อมของคุณที่คุณจะชัดเจนกับเขาอ่ะ มันก็เป็นจุดที่เขาจะไม่ชัดเจน แล้วเขาก็ขอต่อเวลาไปอีกนิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกเขาบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณ สามดาบ ตัวเลือกไง สี่ไม้เท้า Judgment Lovers เขาไม่สามารถที่จะตกลงปรงใจกับคุณ และอีกคนได้นะคะ รักพี่เสียดายน้อง รักทั้งสองคน รู้สึกดีกับทั้งสองคน แล้วก็อยากเก็บไว้ทั้งสองคน เขารู้สึกว่าอยู่จุดเนี้ย เขาเองก็ happy เขาเองก็ happy แล้ว แล้วเขาก็คิดว่าคุณเองก็ happy แบบนี้เหมือนกันอะ คิดไปได้แบบนั้นเนาะ แล้วคุณล่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ยังไงก็ตามนะ ไพ่สลับกันได้นะ เดี๋ยวหาว่าแบบ พูดด่าคนเข้ามาส่องอีกก็ไม่ได้อีก นะคะ Page of Swords Page of Wands เจ็ดถ้วย Ace of Wands นะคะ แล้วก็ Knight of Swords มันเป็น feeling ที่ เหมือนตัวเราอะ คิดเยอะกับเขาเกี่ยวกับเขานะคะ ค่อนข้างคิดเยอะ ค่อนข้างที่จะ แบบ วางแผนไว้แล้วอะว่าเราจะอย่างนั้นอย่างนี้นะ เราจะคบกัน เราจะไป step นี้ เรามีแบบแผนวาดฝันไว้แล้ว ว่าโอเค คบกันเราจะไปเดทกันที่นี่ เราจะยังไงต่อโน่นโน่นนั่นนี่เป็น step ลำดับไปเลยอะคือเราคิดวางแผนไว้หมดแหละ แต่ฝั่งของเขาอะมันกลับมีลักษณะนี้เข้ามา ดังนั้นมันก็เลยไม่สามารถที่จะ ไปบรรจบในจุดเดียวกันได้อะค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าจะเป็นยังไงต่อ ห้าไม้เท้านะคะ ระวังเรื่องราวของการทะเลาะ เรื่องบุคคลที่3ด้วย ยิ่งเป็นอย่างนั้น เขายิ่งอยากที่จะอิสระ อาการแคร์ ไม่ค่อยมีคือน้อยมากนะคะ จะเป็นเราที่เหนื่อย Wheel of Fortune The Sun มีโอกาสที่คุณจะได้หลุดออกมาจากจุดนี้นะคะ แล้วก็ move on ก้าวออกมา เจออะไรใหม่ๆ รับอะไรใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ เป็นชาวต่างชาติด้วย ให้ความรัก Heart to Heart Conversation นะคะ คิดบวกเสมอคุณบอกเลยว่าจุดเนี้ยคุณสามารถสังเกตได้เลย มันจะมีสัญญาณบางอย่างที่จะบอกให้คุณได้รับรู้เลยว่าคนคนนี้เขา อะไรยังไง และคุณจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ คุณลองคุยกับเขาด้วยความรู้สึกจริงๆก็ได้ ถ้าเขาบ่ายเบี่ยง นะคะ บ่ายเบี่ยงหรือว่าพูดไปที หรืออาจจะพูดหวาน เพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมคุณต่างๆก็ตาม ให้คุณ สังเกตอันนี้อีกเหมือนกันนะคะ และให้คิดไว้เลยว่า เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยมันจะมีความรักครั้งใหม่รอคุณอยู่นะคะ ให้คิดบวกไว้ อีกแล้วไพ่ใบนี้จะขึ้นมาบ่อยมาก คิดบวก บอกเลยว่าสำหรับคนที่กำลังทุกข์อยู่เนี่ยมันยากเข้าใจ แต่ เหมือนกับว่าให้มีความศรัทธาในความรักเสมอ มันไม่แย่เสมอไปนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ โอเคสำหรับชาวธนูก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ